งูที่ใหญ่ที่สุด ยาวที่สุด หนักที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับMEMINDนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่มายได้ออกมาอยู่หน้ากล้องนะคะ หลังจากที่ลงคลิปในช่องไปน่าจะประมาณ สี่สิบ คลิปน่าจะได้แล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเล่าเลยว่ามายเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบสารคดีมากๆอ่ะเมื่อก่อนนะคะ ตอนช่วงประถมมัธยมอย่างเงี้ย หลังจากที่เลิกเรียนเล่นบาสเสร็จกลับบ้านนะคะ มายก็จะมาเปิดพวกช่องเก้า วอเตอร์ไนน์ทีวีไทย พี บี เอส นะคะ ที่เขาจะมีรายการสารคดีช่วงตอนเย็นอ่าสารคดีพวกนี้นะคะก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ สิ่งมีชีวิต อวกาศนะคะ แล้วก็พวกอารยธรรมโบราณ ซึ่งมายเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย มันทำให้มายรู้สึกว่า เอ่อ มายเปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้เห็นว่าเฮ้ย มันเคยมีสิ่งนี้เกิดบนโลกใบนี้ด้วยเหรอ บนโลกใบนี้มันมีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นอะไรที่แบบมันเราไม่เคยพบไม่เคยเจอในชีวิตประจำวันนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความรู้รอบตัวเพิ่มมากขึ้น มายก็เลยนะคะ ตัดสินใจนำความชอบของตัวเองตรงนี้นะคะ มาทำเป็นรายการที่มีชื่อว่า ลึกลับสุดสัปดาห์ โดยรายการนี้นะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวที่ทั้งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ แล้วก็วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้นั่นเองค่ะ เมื่อ สองสาม วันก่อนนะคะ มายได้ไปเลื่อนฟีดข่าวใน Facebook นะคะ ก็เจอข้อความโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ จากเว็บไซต์ดังเว็บไซต์หนึ่งเลยที่เขาโพสต์ว่าพบงูยักษ์ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ความยาวมากถึง สิบห้า เมตร ทุกคน สิบห้า เมตรนะเว้ย บนโลกใบนี้มันจะมีงูที่ยาวขนาดนั้นได้จริงหรอ เออ มาก็เลยสงสัยนะคะ ก็เลยคลิกเข้าไปอ่านแล้วก็พบเนื้อหาในข้อความเนี่ยพูดถึงการค้นพบงูที่ยาวมากกว่า สิบห้า เมตร แล้วก็มีหลักฐานเป็นรูปถ่ายด้วยค่ะ ซึ่งเนื้อหาในโพสต์โพสต์นั้นนะคะ เขาได้พูดถึงเรื่องราวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นาวาเอกเรมี่นะคะ เวลิเอิร์ธ ซึ่งเป็นผู้บัญชาการฐานทัพอากาศนะคะ ของเมืองคามินาในเบลเยียมคองโกสมัยนั้นนะคะ เขาได้ถ่ายภาพภาพหนึ่งไว้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เชื่อว่างูยักษ์ที่อยู่ในภาพเนี่ยมีความยาวมากถึง สิบห้า เมตร คนที่ถ่ายภาพไว้นะคะ ก็คือนาวาเอกเรมี่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่าภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นในขณะที่เขาเนี่ยปฏิบัติภารกิจอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งบินสูงจากพื้นดินเนี่ยราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งก็สูงสูงอยู่เหมือนกันเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากพื้นดินนะคะ ภาพนี้เขาบอกว่าถูกถ่ายไว้แล้วก็เป็นภาพที่ คือเหตุการณ์ในขณะนั้นนะคะ เขาเห็นว่ามีงูตัวหนึ่งกำลังเลื้อยออกมาจากรูนะคะ แล้วก็พยายามที่จะโจมตีเฮลิคอปเตอร์ขณะที่เฮลิคอปเตอร์เหล่านั้นนะคะ พยายามเคลื่อนที่เข้าไปที่จะสังเกตการณ์งูตัวนี้ใกล้ๆนะคะ ก็ถูกงูตัวเนี้ยโจมตีเข้ามานะคะ นาวาเอกเรมี่เนี่ยเขาเล่าอีกว่านะคะ ว่างูตัวนี้มีขนาดช่วงหัวนะคะ มีความกว้างถึง หกสิบ เซนติเมตร แล้วก็ขากรรไกรของมันนะคะ ที่มันอ้ากว้างได้นะคะ ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตร หูคือมันแบบเกือบเมตรเลยนะมันต้องใหญ่มากแล้วคือสีของลำตัวนะคะก็คือสีน้ำตาลอมเขียวแล้วก็ตรงใต้ท้องของมันนะคะก็คือมีสีขาว มายก็เลยแบบ นั่งคิดนอนคิดด้วยแบบงูอะไรบนโลกใบนี้คุณผู้ชมที่มันจะมีขนาดใหญ่ยาวได้ถึงสิบห้าเมตรมายก็เลยไปทำการ research ค่ะคือเอาพูดก่อนเลยว่าในชีวิตมายเท่าที่แบบเคยดูสารคดีมานะก็แบบงูใหญ่ที่สุดที่มายรู้จักก็คืออนาคอนดาในป่าอเมซอนอะในที่เราเห็นในสารคดีแล้วก็ในหนังต่างๆที่แบบอนาคอนดาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบมีหลายภาคมากเลยอะเออนั่นก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่มายรู้จักแล้วแต่มันก็ไม่น่าจะยาวถึงสิบห้าเมตรถูกไหมพอมายไปทำการ research ดูข้อมูลต่างๆตามเว็บไซต์หนังสือแล้วก็ใน YouTube ก็ดีนะคะมายก็ไปเจอชื่องูชนิดหนึ่งค่ะที่มายไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยงูนั้นมีชื่อว่า Titanoboa ค่ะ ซึ่งพอได้ทำการ research เรื่องราวเกี่ยวกับ Titanoboa ไปเรื่อยๆอะค่ะมายก็พบว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็อยากที่จะนำมาทำเป็นคลิปในลึกลับสุดสัปดาห์ อี พี แรก อี พี นี้ค่ะโดยข้อมูลที่มายได้ไป search มาเบื้องต้นนะคะก็ค้นพบว่าตัว Titanoboa นะคะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะที่ยาวได้มากถึงสิบห้าเมตรและมีน้ำหนักตัวได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนั่นเองค่ะด้วยขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้สัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้นะคะกลายเป็นสัตว์ที่มีมีความน่าเกรงขามมากที่สุดที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ค่ะอ่ามาถึงตรงนี้นะคะทุกคนคงสงสัยแล้วว่าเฮ้ยทำไมถึงกล้าพูดว่ามันเคยมีอาศัยอยู่บนโลกใบนี้น่าเกรงขามที่สุดบนโลกใบนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมันมีหลักฐานค่ะทุกคนมันมีหลักฐานเกี่ยวกับการค้นพบฟอสซิลงูยักษ์ครั้งแรกนะคะในเหมืองของถ่านหินถ่านหินเคอเรยอนที่ลากูเอจิรานะคะประเทศโคลัมเบียเขาค้นพบฟอสซิลงูยักษ์นะคะเมื่อนำฟอสซิลตรงนั้นนะคะไปวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเขาก็ได้ข้อสันนิษฐานออกมาว่าตัวของ Titanoboa นะคะน่าจะ มีชีวิตและอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ในช่วงของยุคพาลีโอซีนค่ะ พาลีโอซีนตอนต้นนะคะถ้าเทียบเทียบเป็นปีแล้วก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงห้าสิบแปด ล้านปีก่อนในทวีป อเมริกาใต้เขายังคาดการณ์แล้วก็ประมาณการไว้อีกนะคะว่าเจ้าของฟอสซิลชิ้นนี้หรือว่าเจ้าของโครงกระดูกชิ้นนี้นะคะน่าจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด เมตรมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห ด้วยขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะคะงูชนิดนี้ที่ถูกค้นพบฟอสซิลอะค่ะถูกตั้งชื่อว่า Titanoboa หรือแปลตรงตัวว่างูหลามยักษ์อาจจะคิดภาพไม่ออกว่าไอ้สิบห้าเมตรเนี่ยมันยาวขนาดไหนเดี๋ยวมายขออนุญาตเปรียบเทียบให้ดูนะคะกับ รถบัสหนึ่งคันอ่ารถบัสในลอนดอนคันใหญ่ๆอะค่ะ รถบัสเนี่ยน่าจะมีความยาวอยู่ที่เก้าเมตรเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่างูเนี่ยมีความยาวมากถึงสิบห้าเมตรนะคุณ คือมันยาวกว่ารถบัสอีก นึกภาพออกไหมคะ งูที่ยาวกว่ารถบัสอะโหมันโคตรน่ากลัว ด้วยความยาวมากถึงสิบห้าเมตร น้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะและใหญ่อะค่ะ จึงทำให้ Titanoboa ถูกตั้งว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกรงขามมากที่สุดในอเมริกาใต้ในยุคนั้นค่ะ ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่จึงถูกจัดให้ว่าเป็นงูที่ใหญ่ที่สุด ยาวที่สุด หนักที่สุดที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นั่นเองค่ะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ มายก็เริ่มเกิดข้อสงสัยค่ะ ว่าเฮ้ย อะไรอะที่มันทำให้เป็นปัจจัยอะไรที่ทำให้ Titanoboa มันมีขนาดตัวยาวถึงสิบห้าเมตร มีน้ำหนักเป็นตันๆนะคุณผู้ชม คือแบบมันก็ต้องมีปัจจัยอะไรที่มันแตกต่างจากงูสมัยนี้ที่แบบมันยาวเท่าแขนเท่าขาของเราอะไรเงี้ย ยาวสุดก็แบบ สองสาม เมตร หรือ สี่ห้า เมตร นี่คือถือว่ายาวมากเท่าที่เคยแบบค้นพบในปัจจุบันแล้วถูกไหม ทีนี้พอมา research ข้อมูลลึกๆๆๆๆไปเรื่อยๆค่ะ ไปดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ยุคนั้นกับยุคนี้มันแตกต่างกันนะคะ มายก็ไปค้นพบว่าปัจจัยของอุณหภูมิค่ะ มีผลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตและความยาวของสัตว์เลื้อยคลานในยุคนั้นค่ะ พอไปเทียบนะคะ อุณหภูมิในยุคของพาลีโอซีนตอนต้นในยุคนั้นนะคะ มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นกว่าในปัจจุบันค่ะ อุณหภูมิที่อบอุ่นกว่าเนี่ย มันก็มีผลทำให้ขนาดตัวของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ขยายแล้วก็ใหญ่กว่าในปัจจุบัน อุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะเย็นกว่านะคะ ซึ่งถามว่ามันมีหลักฐานอะไรที่มันจะมาอ้างอิงปัจจัยตรงนี้นะคะ พอมาได้ไปดูเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิตในยุคนั้นนะคะ ก็พบว่ามันยังมีเต่ายักษ์คุณผู้ชมที่มันมีขนาดใหญ่เท่ากับรถยนต์ในสมัยนี้ เออ แล้วก็ยังมีพวกจระเข้โบราณที่มันยาว หกถึงเจ็ด เมตร ที่มันอาศัยอยู่ในช่วงยุคของ Titanoboa แต่ถ้าในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสันนิษฐานหรือว่ามีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้คิดว่าสัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ในยุคนี้มันมีขนาดใหญ่กว่าในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปกันได้เลยนะคะ คือมายเนี่ยอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนเพื่อแบบว่าจะเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับมายด้วย แล้วมันก็ทำให้มายสงสัยอีกค่ะว่าเฮ้ยพอ Titanoboa มันมีขนาดตัวใหญ่ขนาดนั้นอะแล้วมันกินอะไรเป็นอาหาร มันอยู่ที่ไหน มันจะซ่อนตัวยังไงแบบไม่ให้ถูกล่าหรือแบบว่าถูกเหยื่อพบเห็นได้ง่ายๆค่ะ การพบฟอสซิลอะมันอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ใช่ไหมคะ ในพวกป่าดงดิบอะไรเงี้ย ถ้านึกถึงป่าดงดิบในปัจจุบันแล้วก็คงจะมีที่หนึ่งค่ะที่ชัดเจนเลยก็คือป่าอเมซอนในปัจจุบันนั่นเองนะคะ แล้วก็คิดได้ว่าด้วยขนาดตัวที่มันค่อนข้างใหญ่ของ Titanoboa ค่ะ มันน่าจะอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก เพราะอะไร เพราะว่าน้ำอะค่ะมันจะช่วยพยุงพยุงน้ำหนักของร่างกายที่ค่อนข้างใหญ่โตแล้วหนักของมันเนี่ย พอมันอยู่ในน้ำมันจะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ทุกคนนึกภาพออกไหมอ่า แล้วน้ำนะคะก็ ยังเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยที่ช่วยให้การอำพรางตัวของ Titanoboa ในขณะล่าเหยื่อได้นั่นเองอะสมมติถ้าเราเป็นเหยื่อใช่ป่ะถ้าเราเห็นแบบนักล่าที่แบบแม่งเลื้อยมาด้วยแบบ ความยาว สิบห้า เมตร เราคงเผ่นหนีไปแล้วอ่ะ เออ ถูกไหม เพราะฉะนั้นน้ำนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ช่วยทำให้ Titanoboa เนี่ยอำพรางตัวขณะล่าเหยื่อ แล้ว Titanoboa เนี่ยกินอะไรเป็นอาหาร ถ้าเกิดว่าเทียบกับงูในปัจจุบันนะคะ ก็จะกินพวกปลาเล็กปลาน้อยที่อยู่ในแม่น้ำลำคลอง หรือว่ากินพวกนกหนูเขียดตะปาด หรือว่าใหญ่สุดที่เราเคยมีข่าวเห็นก็คือกินพวกลูกวัวลูกควายอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ แต่ว่า Titanoboa ในยุคนั้นนะคะ คือเขากินพวกปลาใหญ่ที่อยู่ในแม่น้ำจระเข้โบราณนะคะ อย่างเซเรคอนนิสซูคัสนะคะ หรือพวกอาคิรอนทิซูคัสที่เป็นจระเข้โบราณขนาดใหญ่ยาว หกถึงเจ็ด เมตรนะคุณผู้ชม เออ ยาว หกถึงเจ็ด เมตรในสมัยนั้นก็คือมันก็แบบเป็นนักล่าที่แบบน่าเกรงขามที่สุดในลุ่มน้ำแล้วนะ แต่ว่าพอมาเจอกับ Titanoboa ค่ะ มันก็กลายเป็นแค่อาหารมื้อหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ โลกของเรานะคะ มันไม่ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ อุณหภูมิเปลี่ยน สภาพอากาศเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเปลี่ยนนะคะ อุณหภูมิที่ลดลง สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันทำให้งูยักษ์แล้วก็สัตว์เลื้อยคลานเนี่ย มีสภาพแปรเปลี่ยนไปแล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดนะคะ ก็แต่ว่าส่วนตัวมายนะ มายคิดว่าตัวของ Titanoboa เนี่ย ยังไม่สูญพันธุ์ไปค่ะ เพราะว่าถ้าพูดถึงสภาพแวดล้อมที่ Titanoboa อาศัยอยู่ในยุคอดีตอะที่เป็นป่าดงดิบเหมือนกันอยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ในป่าที่มันลึกลับสภาพอากาศถ้าเทียบในปัจจุบันนะที่ยังมีอยู่บนโลกใบนี้ก็คือป่าอเมซอนถูกป่ะในลุ่มน้ำอเมซอนนะคะมันยังคงมีสภาพแวดล้อมเหมือนกับเมื่อหลายสิบล้านปีก่อนที่บางส่วนที่เรายังไม่สามารถเข้าไปค้นพบได้นะคะแล้วก็เป็นไปได้ที่ว่างูยักษ์ Titanoboa เนี่ยค่ะมันอาจจะพยายามที่จะมีชีวิตรอดด้วยการสืบพันธุ์นะคะแล้วก็ออกลูกออกหลานแล้วก็อาศัยอยู่ในป่าอเมซอนนี้ก็เป็นได้รอแค่วันค่ะรอแค่วันที่พวกมันเนี่ยจะออกมาให้พวกเราเห็นเท่านั้นเองค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าตัวของ Titanoboa หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานที่แบบมีขนาดใหญ่ๆเหมือนกับในดึกดำบรรพ์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะคะมายก็อยากจะอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยคิดว่ามันยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือใครๆคิดว่าเฮ้ยมันสูญพันธุ์ไปแล้วอะไรเงี้ยด้วยความที่ไม่มีใครเคยพบเจอมันเลยแบบในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาที่พันนาวาเอกเรมี่ค้นพบเนี่ยเราก็ไม่ชัวร์อีกว่าจะเป็นค้นพบจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเพียงแค่เรื่องที่แต่งขึ้นนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและนี่ก็เป็นข้อมูลที่มายทำการ research ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับ Titanoboa มาฝากคุณผู้ชมในลึกลับสุดสัปดาห์ อี พี หนึ่งนี้ค่ะหวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมายกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย